น่าสนใจยังไงกิ๊กบอกก่อนเลยว่าได้แน่ๆเงินบำนาญปีละ 360,000 ในขณะที่คุณชำระเบี้ยตกอยู่ที่ปีละประมาณ 260,000 นะคะคุณจ่ายเบี้ย 200,000 สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กันเป็นประจำอยู่แล้วก็พอจะรู้จักช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์รู้จักกิ๊กกันแล้วนะคะแนะนำช่องให้สักครู่นะคะช่องนี้นะคะชื่อช่องว่าประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะคอนเซ็ปต์ของช่องนี้ก็คือกิ๊กจะทำเนื้อหาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวข้องกับการทำประกันนะคะก็คือสรุปแผนประกันแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเน้นไปทางการทำประกันชีวิตคุ้มครองทุนประกันชีวิตเพื่อสร้างหลักประกันให้คนข้างหลังที่เรามีห่วงอยู่นะคะหรือไม่ก็เน้นไปความคุ้มครองเป็นประกันสุขภาพนะคะหรือไม่ก็เน้นในการลดหย่อนภาษีด้วยการทำประกันแบบบำนาญหรือแม้กระทั่งประกันอุบัติเหตุประกันการเดินทางประกันกลุ่มนะคะก็มีหลากหลายคลิปในช่องนี้นะคะช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะเพื่อนๆสามารถ search หาประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางนะคะกิ๊กแนะนำตัวเองค่ะนางสาวภาริดานุ้ยแดงค่ะขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้านข้างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มาชมคลิปสรุปแผนประกันแบบต่างๆแล้วเกิดสนใจหรือว่าชอบแผนไหนก็ตามสามารถนำคลิปนั้นนะคะไปพูดคุยกับตัวแทนได้นะคะหรือว่าหากท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแลและต้องการให้กิ๊กนะคะเป็นตัวแทนดูแลให้ข้อมูลนะคะ ถามตอบนะคะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทำประกันนะคะตลอดจนถึงขั้นสมัครทำประกันนะคะก็สามารถติดต่อกิ๊กได้ค่ะกิ๊กขึ้น QR code ให้ด้านข้างนี้ค่ะ add ไลน์นะคะแอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะกิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองนะคะสำหรับลูกค้าทุกคนตอบเองทุกเคสนะคะเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลนะคะเพียงแค่แจ้งเพศนะคะแจ้งปีพศเกิดนะคะหรือว่าปรึกษาได้ค่ะว่าคุณเหมาะกับประกันแบบไหนกิ๊กก็จะส่งรายละเอียดให้คุณพิจารณาเลือกแบบที่คุณ ตรงตามกับวัตถุประสงค์ของคุณมากที่สุดค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะแบบประกันนะคะช่วงนี้ก็จะสรุปเป็นแผนประกันแบบบำนาญนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่หลายๆท่านนะคะเป็นช่วงที่รับโบนัสจากทางบริษัทมานะคะหรือว่ามีเงินก้อนนะคะและต้องการวางแผน 1 ลดหย่อนภาษี 2 วางแผนการเกษียณอายุนะคะตัวนี้ค่ะทำไมเราต้องวางแผนทั้งภาษีทั้งการวางแผนเกษียณด้วยประกันแบบบำนาญนะคะรูปแบบของการทำประกันแบบบำนาญถ้าสำหรับท่านใดนะคะยังไม่คุ้นเคยกับประกันรูปแบบนี้กิ๊กเทียบเคียงให้กับกลุ่มอาชีพข้าราชการนะคะที่กลุ่มอาชีพข้าราชการเขาทำงานไปจนถึงอายุ 60 ปีใช่ไหมคะแล้วเขาก็เกษียณไม่ทำงานแล้วแต่เขาก็ยังมีเงินบำนาญนะคะเงินเข้าทุกๆเดือนนะคะในทุกๆปีนั่นคือเงินบำนาญเงินบำนาญคือได้รับในวันที่เราไม่ต้องทำงานแล้วแต่เรายังมีเงินบำนาญเข้าบัญชีของเรานะคะเป็นแบบรายเดือนหรือแบบรายปีก็สามารถเลือกได้นะคะสำหรับกลุ่มนะคะที่ไม่ได้เป็นกลุ่มข้าราชการถามว่าเรามีทางเลือกในการทำประกันแบบบำนาญนะคะซึ่งเราก็เหมือนกันค่ะเราก็ ส่งเบี้ยประกันนะคะ เป็นการเก็บเงินนะคะ โดยการส่งเบี้ยประกันนะคะชำระเบี้ยประกันในช่วงที่เรายังทำงานอยู่นะคะ และในช่วงที่เราไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ เราก็จะได้รับเงินบำนาญจากบริษัทประกันเข้าบัญชีเรา นี่ก็คือการวางแผนเกษียณรูปแบบหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะที่อยู่ในองค์กรเอกชนนะคะ หรืออยู่ในองค์กรบริษัทต่าง ๆ นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าดูแลธุรกิจของตัวเองก็อาจจะมีการวางแผนเรื่องการเกษียณด้วยช่องทางการลงทุนอื่น ๆ หลากหลายช่องทางกันมาแล้ว ไม่ว่าถ้าคุณอยู่ในบริษัทเอกชนก็จะมีประกันสังคมถูกไหมคะ ถ้าคุณลงทุนเองก็จะเป็นพวก RMF ต่างๆนี่คือเป็น ทางเลือกในการวางแผนเกษียณ และสำหรับคลิปนี้กิ๊กสรุปแผนประกันแบบบำนาญให้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ และส่วนความสำคัญในการวางแผนภาษีถามว่าประกันบำนาญช่วยในเรื่องการวางแผนภาษียังไงนะคะ ถ้าคุณมีเงินได้นะคะ ต้องเสียภาษีนะคะ เมื่อคุณทำประกันแบบบำนาญนะคะ เบี้ยประกันแบบบำนาญสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเห็นว่ากิ๊กจะทำตัวอย่างเป็นเบี้ยประกัน 1 0 0 0 0 0 2 0 0 0 0 300,000 นะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเน้นลดหย่อนภาษีเต็มแม็กไปเลยนะคะ เพราะว่าเงินได้ก็จะเกินเกณฑ์ไปแล้วนะคะ ไม่แตะ10เกณฑ์ในการลดหย่อนภาษีของเบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะคำนวณจาก 15% ไปคูณเงินได้ แล้วก็เปรียบเทียบกับ 200,000 บาทนะคะจำนวนไหนเป็นค่าน้อยกว่า ก็เอาจำนวนนั้นไปแสดงยื่นลดหย่อนภาษี แต่ถามว่าคุณทำเกินที่ไปลดหย่อนภาษีได้ไหมทำได้ เพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบของการวางแผน คุณต้องการรับเงินบำนาญเท่าไหร่ให้กิ๊กคำนวณให้ได้ว่าคุณต้องชำระเบี้ยประกันเท่าไหร่ แต่เกณฑ์ที่กิ๊กบอกไปว่า 15% ของเงินได้ แล้วก็ไม่เกิน 200,000 บาท นั่นก็คือเกณฑ์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเท่านั้นนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้น่าสนใจยังไง น่าสนใจก็คือโจทย์ที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้นะคะ คือเป็นการวางแผนรับเงินบำนาญให้ได้ประมาณเดือนละ 30,000 บาท 1 ปีนั่นก็คือต้องการรับเงินบำนาญนะคะ มีเงินบำนาญเข้าบัญชีปีละ 360,000 บาทนะคะ โดยนะคะต้องการลดหย่อนภาษีด้วยแล้วให้กิ๊กคำนวณให้หน่อยว่าต้องจ่ายเบี้ยประกันประมาณเท่าไหร่นะคะ เคสนี้ค่ะกิ๊กจะยกตัวอย่างเป็นเคสของคุณผู้หญิงอายุ 40 ปีค่ะ แผนประกันแบบบำนาญแผนในวันนี้นะคะ น่าสนใจยังไงกิ๊กบอกก่อนเลยว่าได้แน่ๆเงินบำนาญปีละ 360,000 ในขณะที่คุณชำระเบี้ยตกอยู่ที่ปีละประมาณ 260,000 นะคะสรุปคร่าวๆคอนเซ็ปต์ของการทำแผนประกันบำนาญคลิปในวันนี้นะคะ เคสที่กิ๊กยกตัวอย่างจะเป็นการได้รับเงินบำนาญนะคะ ตกปีละ 360,000 นะคะ รับเงินบำนาญยาวตลอดสัญญาคือ 26 ปีนะคะ แต่คุณชำระเบี้ยประกันประมาณแค่ 260,000 แล้วก็ชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น เบี้ยประกันที่ชำระก็น้อยกว่าแล้วนะคะจำนวนปีที่ชำระก็น้อยกว่านะคะชำระ 20 ปีไปจนถึงอายุ 60 ปีนะคะสำหรับเคสในวันนี้แต่รับเงินบำนาญนะคะ ปีละ 360,000 สำหรับโจทย์ในวันนี้ และสำหรับแผนประกันที่สรุปวันนี้นะคะ ชื่อแผนว่าบำนาญ 8560 G15 นะคะ แผนนี้นะคะจะเป็นแผนประกันแบบบำนาญนะคะ ที่ให้คุณชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 60 ปี เหมาะกับท่านที่เกษียณตอนอายุ 60 ปี หรือไม่ท่านที่ต้องการเริ่มรับเงินบำนาญตอนอายุ 60 ปีนะคะบำนาญ 8560 G15 แผนนี้จะจ่ายเงินบำนาญให้คุณปีละ 12% ของทุนประกันหรือจำนวนเงินเอาประกันแบบคงที่ปี ละ 12% เช่นทำทุนประกัน 1 ล้าน คุณก็จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ปีละ 120,000 บาท ถ้าคุณทำทุนประกัน 2 ล้าน คุณก็จะได้รับเงินบำนาญตกปีละ 12% ไปคูณ 2 ล้าน นั่นก็คือเงินบำนาญปีละ 240,000 บาทนะคะสำหรับช่วงอายุที่สามารถสมัครทำได้สำหรับแผนบำนาญ 8560 นี้นะคะ รับสมัครได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีนะคะ ไปจนถึงอายุ 55 ปีค่ะ และในเรื่องความคุ้มครองชีวิตในเมื่อคุณทำประกันแบบบำนาญแล้ว ความคุ้มครองชีวิตจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ความคุ้มครองชีวิตในที่นี้ก็จะหมายถึงกรณีที่ผู้เอาประกันหรือว่าคนทำเสียชีวิตนะคะบางท่านอาจจะสงสัยว่าจะจ่ายเงินผลประโยชน์ไหมจ่ายให้อย่างไรสำหรับแผนประกันแบบบำนาญนะคะสำหรับแผนประกันแบบบำนาญ 8560 G15 นี้นะคะกิ๊กแยกความคุ้มครองชีวิตออกเป็น 3 ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกก็คือช่วงที่คุณยังชำระเบี้ยประกันอยู่ตั้งแต่วันที่คุณสมัครทำประกันนะคะ ไปจนถึงอายุ 60 ปีนะคะ ตอนที่คุณยังไม่ได้รับเงินบำนาญนะคะ กรณีหากเสียชีวิตในช่วงที่ทยอยชำระเบี้ยประกันอยู่อะค่ะ ความคุ้มครองชีวิตนะคะ จะตามตารางที่กิ๊กนำเสนอให้นะคะ จะอยู่ที่ 100% ถึง 250% ของทุนประกันนะคะ กรณีเสียชีวิตช่วงก่อนรับเงินบำนาญ และความคุ้มครองชีวิตช่วงที่2นะคะ
และกรณี
ก็คือช่วงที่คุณเริ่มรับเงินบำนาญไปแล้วนะคะ กรณีเสียชีวิตในช่วงที่คุณเริ่มทยอยรับเงินบำนาญไปแล้วในช่วงที่2นี้นะคะ ผลประโยชน์นะคะที่จะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์จากคำนวณจากตารางมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญที่ยังรับไม่ครบ 15 ปีนะคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึงกรณีเสียชีวิตในช่วงที่อายุ 60 ปี ไปจนถึงอายุ 73 ปีนะคะกิ๊กก็จะมีตารางความคุ้มครองให้เป็นคำนวณเป็นมูลค่าของเงินปัจจุบันออกมาให้เห็นว่าเสียชีวิตในแต่ละปีจะจ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้รับผลประโยชน์เท่าไหร่ และในช่วงที่ 3 นั่นก็คือช่วงที่กรณีเสียชีวิต ตั้งแต่อายุ 74 ปีเป็นต้นไป คือคุณได้รับเงินบำนาญมาแล้วนะคะ 15 ปี หลังจากที่ได้รับมาแล้ว 15 ปี ความคุ้มครองชีวิตก็จะหมดลงนะคะ ก็จะไม่มีเรื่องความคุ้มครองชีวิต หมายความว่าจะไม่มีเงินผลประโยชน์ กรณีหากเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 74 ปีเป็นต้นไป เนื่องจากแผนประกันแบบบำนาญนะคะ จะเป็นแผนที่คุณชำระเบี้ยประกัน และทยอยรับเงินบำนาญไปจนครบอายุสัญญานะคะ จะไม่มีเงินก้อนในปีสุดท้ายเหมือนประกันแบบสะสมทรัพย์แผนอื่นๆนะคะ การทำประกันบำนาญจึงบอกได้ว่าเป็นการวางแผนเกษียณอย่างแท้จริง คุณจะทราบเลยนะคะ ว่าเงินบำนาญที่คุณจะต้องการได้ใช้นะคะ ในช่วงที่คุณเกษียณ คือตกอยู่ที่ปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะจัดสรรรายจ่ายในช่วงเกษียณได้อย่างแท้จริงได้อย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากในวัยที่เราเกษียณแล้วนะคะ เราไม่ได้โฟกัสที่เราจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นหรือไม่ แต่เราจะโฟกัสการจับจ่ายใช้สอยให้เพียงพอกับเงินที่เราวางแผนไว้นั่นเองค่ะ นี่คือการวางแผนเกษียณด้วยเงินประกันแบบบำนาญนะคะสำหรับนะคะคอนเซ็ปต์ของแผนประกันแบบบำนาญ 8560 G15 ที่กิ๊กแจ้งไปนะคะ ว่าทำได้ตั้งแต่อายุ 20 จนถึงอายุ 55 แล้วก็ทยอยชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 60 ปี และเริ่มรับเงินบำนาญในช่วงที่อายุ 60 ปี ไปจนถึงอายุ 85 ปี ตลอดสัญญานี้คือได้รับเงินบำนาญรวม 26 ปีนะคะ อัตราการรับเงินบำนาญก็คือ 12% ของทุนประกันหรือจำนวนเงินเอาประกันนะคะสำหรับตัวอย่างที่นำเสนอในวันนี้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นของคุณผู้หญิงอายุ 40 ปีนะคะ วางแผนทำประกันแบบบำนาญแผนนี้ค่ะ 8560 G15 นะคะ โดยโจทย์ก็คือต้องการรับเงินบำนาญตกอยู่ที่ปีละ 360,000 บาท ก็คือหาร คร่าวๆนะคะ ก็คือตกได้รับเงินบำนาญเดือนละ 30,000 บาทนะคะ เราคิดทั้งปีว่าปีละ 360,000 บาทสำหรับเคสในวันนี้ เรามาดูกันค่ะว่าต้องชำระเบี้ยประกันเท่าไหร่ และผลประโยชน์รวมที่ได้รับตลอดอายุสัญญาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เคสนี้ค่ะชำระเบี้ยประกันนะคะ ตั้งแต่อายุที่ทำเริ่มทำตอนอายุ 40 ปีนะคะชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 60 ปี นั่นก็คือช่วงนี้ก็คือให้คุณชำระเบี้ยประกัน 20 ปีลดหย่อนภาษีได้ 20 ปีนะคะ เบี้ยประกันของเคสนี้จะตกอยู่ที่ปีละ 263,760 บาท คุณใช้เบี้ยประกันเพียงปีละประมาณ 200,000 กว่า นั่นก็คือ 263,760 บาทนะคะ แผนนี้จะได้ทุนประกันอยู่ที่ 3 ล้านบาทนะคะ เงินบำนาญที่จะได้รับจะตกอยู่ที่ปีละ 360,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันนะคะ เบี้ยประกันจ่าย 20 ปี ก็คือจ่ายตั้งแต่อายุที่ทำโจทย์ในวันนี้คือ 40 ปี จ่ายต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 60 ปี เป็นระยะเวลา 20 ปีสำหรับเคสนี้ กิ๊กรวมมาให้ค่ะว่าชำระเบี้ยประกันรวมนะคะ เท่ากับว่าเคสนี้ค่ะชำระเบี้ยประกันรวมอยู่ที่ 5,275,200 บาทนะคะสำหรับเคสนี้อย่างที่บอกไปได้ทุนประกันอยู่ที่ 3 ล้านบาท ถามว่าทุนประกันมีความสำคัญยังไงนะคะ ทุนประกันก็จะเป็นตัวกำหนดเงินบำนาญที่จะได้รับ เพราะว่าแผนบำนาญ 8560 แผนนี้ คุณจะได้รับเงินบำนาญคิดเป็น 12% ของทุนประกัน ในที่นี้คุณต้องทำทุนประกัน 3 ล้าน เพราะเอา 12% ไปคูณ 3 ล้าน จะได้รับเงินบำนาญตกปีละ 360,000 บาทตามที่คุณต้องการ แล้วกิ๊กคูณให้ค่ะว่าเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาตั้งแต่อายุ 60 ปีนะคะ ที่คุณได้รับอะค่ะทยอยได้รับไปจนถึงอายุ 85 ปีนะคะ นับรวม 26 ปีนะคะ เอา 26 ปีไปคูณ 360,000 บาทนะคะ ก็จะสรุปได้ว่าผลประโยชน์จากเงินบำนาญตลอดอายุสัญญานี้นะคะ ที่คุณได้รับนะคะ รวมทั้งสิ้นก็คือ 9,360,000 บาทนะคะ และเมื่อเรานำเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาไปเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันที่คุณชำระรวมนะคะ คุณชำระเบี้ยประกันนะคะ ปีละ 263,760 บาทนะคะ 20 ปีรวมแล้วก็ 5,275,200 บาทนะคะ แต่เมื่อสักครู่คุณได้รับเงินบำนาญรวมทั้งสิ้น 9,360,000 บาท ส่วนต่างที่คุณได้รับเงินบำนาญนะคะ ตลอดอายุสัญญามากกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระไปนะคะ กิ๊กลบให้ค่ะ คิดเป็นจำนวนเงิน 484,800 บาทนะคะสำหรับเคสในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าอายุ 40 ปีนะคะชำระเบี้ยประกันเป็นระยะเวลา 20 ปีนะคะ คุณอาจจะวางแผนเก็บเงินเป็นระยะเวลา 20 ปี ได้ลดหย่อนภาษีภายใน 20 ปีนี้ หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทที่ได้รับโบนัสประจำปี อาจจะเอาช่วงเวลาที่คุณได้รับโบนัสประจำปีนะคะนำเงินเหล่านั้นนะคะ มาวางแผนบริหารจัดการ โดยการทำประกันแบบบำนาญแผนนี้นะคะ และแผนนี้ค่ะ ความคุ้มครองชีวิตนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะมีตารางขึ้นให้ด้วยค่ะ ความคุ้มครองชีวิตอย่างที่บอกไปกรณีหากเสียชีวิตนะคะ ในช่วงที่เรายังชำระเบี้ยประกันอยู่ ก็คือเสียชีวิตก่อน 60 ปี กิ๊กพูดไว้นิดนึงเผื่อทุกท่านอยากรู้นะคะว่าผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตจะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์คนข้างหลังเท่าไหร่นะคะ กรณีนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มทำประกันนะคะ ไปจนถึงอายุ 60 ปี จะมีความคุ้มครองชีวิตอยู่สำหรับแผน 8560 จะมีความคุ้มครองชีวิตที่ 100% ของทุนประกันไปจนถึงอายุ 40 ปี และพอไปถึงอายุ 45 ปี ก็จะทยอยเพิ่มขึ้น 110% 120% 130% ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสูงสุดก็คือ 250% เช่น ยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ถ้ายกตัวอย่างกรณีเสียชีวิตตอนอายุ 50 ปีนะคะ ผลประโยชน์กรณีมรณกรรมจะอยู่ที่ 150% ของทุนประกัน นั่นก็คือ 150% ไปคูณกับ 3 ล้าน จะเท่ากับ4 ล้าน 5 คือจำนวนเงินที่บริษัทจะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ และตัวอย่างต่อมากรณีหากเสียชีวิตตอนอายุ 55 ปีนะคะ ความคุ้มครองชีวิตตามตารางนะคะ ก็คือ 200% ในที่นี้ก็คือความคุ้มครองชีวิตเงินผลประโยชน์ที่จ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ ก็จะเท่ากับ 6 ล้านบาทนั่นเองค่ะ และสำหรับความคุ้มครองชีวิตนะคะ คลิปนี้กิ๊กขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมความคุ้มครองชีวิตจากการดูตารางมูลค่าปัจจุบันนะคะ กรณีที่หากเสียชีวิตในช่วงที่เราทยอยรับเงินบำนาญอยู่ค่ะ ก็ดูตารางมูลค่าปัจจุบัน จากตารางข้างๆนี้นะคะ สังเกตได้ว่าถ้าตัวอย่างในวันนี้ว่าหากว่าผู้เอาประกันหรือคนทำประกันนะคะ เสียชีวิตในปีที่ 10 ที่รับเงินบำนาญนะคะ ครบ 10 ก้อนแล้ว รับมาแล้ว 10 ก้อนนะคะ ก็ไปดูบรรทัดที่ 10 นะคะจำนวนปีที่ได้รับก็คือบรรทัดที่เลข 10 นะคะ ตัวเลขในนั้นก็คือ 566.05 นะคะ หลักการคำนวณที่กิ๊กคำนวณออกมาให้นะคะ ให้เอาทุนประกันนะคะ หารด้วย 1,000 และไปคูณตัวเลขในตารางสำหรับเคสนี้ค่ะ กิ๊กเอา 3 ล้านหารด้วย 1,000 ไปคูณกับ 566.05 ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตหากรับเงินบำนาญมาแล้ว 10 ปีนะคะ เงินผลประโยชน์ที่บริษัทจะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ก็จะมีจ่ายให้อยู่ที่ 1,698,150 บาทค่ะ และนะคะสำหรับแผน 8560 นี้หากเสียชีวิตตั้งแต่อายุช่วง 74 ปีเป็นต้นไป จะไม่มีผลประโยชน์จ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ค่ะ และสำหรับแผนประกันแบบวันนี้นะคะ นั่นก็คือบำนาญ 8560 ค่ะ ย้ำอีกครั้งค่ะว่าแผนนี้คุณจะได้รับเงินบำนาญปีละ 12% ของทุนประกันนะคะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 20 ปี ไปจนถึงอายุ 55 ปีนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจวางแผนทำประกันแบบบำนาญนะคะ แผนบำนาญ 8560 กิ๊กชูจุดเด่นของแผนนี้นะคะ แผนนี้ก็คือจุดเด่นก็คือความคุ้มครองชีวิตในช่วงที่คุณยังชำระเบี้ยประกันอยู่ ถือว่าเป็นความคุ้มครองชีวิตที่ค่อนข้างสูงนะคะ 100% ถึง 250% นะคะ อาจจะเหมาะกับกลุ่มที่ มีลูกมีหลานมีคนข้างหลังนะคะ แล้วก็concern หรือว่ากังวลเรื่องความคุ้มครองชีวิตอยู่ด้วยนะคะ ก็มักจะเลือกทำแผนบำนาญ 8560 แต่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่กิ๊กเคยทำคลิปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ๊กทำ EP ถัดไป ก็จะเรียกว่าแผนบำนาญ 9960 นะคะ แผนนี้จะเน้นรับเงินบำนาญตลอดอายุสัญญา เยอะที่สุดกว่าทุกแผนในท้องตลาด นั่นก็คือรับตั้งแต่อายุ 66 นั่นก็คือรับตั้งแต่อายุ 60 ปี ไปจนถึงอายุ 99 ปี ลองดีด IRR ตลอดอายุสัญญาจะถือว่าสูงมากๆนะคะสำหรับแผนบำนาญ 9960 ซึ่งแผนบำนาญ 9960 นะคะ จะเน้นรับเงินบำนาญเยอะที่สุดยาวที่สุดนะคะ แต่ว่าความคุ้มครองชีวิตนะคะ การันตีความคุ้มครองชีวิตไปถึงแค่อายุ 68 ปีนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ไม่มีภาระข้างหลังไม่มีคนข้างหลังให้ต้องเป็นห่วงหรือไม่ต้องกังวล หรือว่ามีประกันชีวิตที่คุ้มครอง เน้นทุนประกันในส่วนแรกที่มากเพียงพออยู่แล้ว เล่มประกันแบบบำนาญจึงโฟกัสเรื่องผลประโยชน์จากเงินบำนาญให้ตัวเองได้รับในเพื่อบริหารจัดการในวัยเกษียณก็จะเหมาะสำหรับแผนบำนาญ 9960 ค่ะ เดี๋ยวกิ๊กทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการไปดูอีกแบบนึงนั่นก็คือแผน 9960 ค่ะ ที่กิ๊กบอกไปว่าผลตอบแทนค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับแผนบำนาญแผน 9960 ของทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ และสำหรับวันนี้กิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังคลิปกิ๊กนะคะ ในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์สรุปแผนประกันแบบบำนาญ 8560 มาจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ กิ๊กย้ำอีกครั้งค่ะ หากท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ค่ะ สแกน QR code ด้านข้างนี้นะคะ @ประกัน_ลาเวนเดอร์นะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับกิ๊กได้นะคะ กิ๊กจะคำนวณเบี้ยประกันให้นะคะ โดยนะคะ ลูกค้าที่สนใจทำประกันแบบบำนาญอาจจะแจ้งกิ๊กได้เลยเหมือนตัวอย่างในวันนี้ว่าต้องการรับเงินบำนาญปีละเท่าไหร่นะคะ หรือในบางกรณีก็แจ้งงบประมาณมากับกิ๊กได้นะคะ ไม่ว่างบประมาณที่คุณมีอยู่ที่ชำระเบี้ยได้นะคะ หรือว่าตัวจำนวนเงินที่คุณต้องการนำไปลดหย่อนภาษีนะคะ เพื่อทำให้ไปลดหย่อนภาษีแบบพอดิบพอดี คุณก็แจ้งจำนวนเบี้ยประกันที่คุณจะจ่ายได้นะคะ กิ๊กก็จะมาคำนวณให้ว่าคุณจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะคะ นี่คือรูปแบบการถามตอบได้นะคะ แจ้งเพศ แจ้งปีพศเกิดกับกิ๊กมานะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นเบอร์กิ๊กเองค่ะ หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะทยอยตอบคำถามให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงกิ๊กก็ฝากติดตามช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับแจ้งเตือนเวลากิ๊กทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนให้เข้ามาชมคลิป บางทีกิ๊กก็จะสรุปแผนประกันแบบใหม่ๆ หรือว่าสรุปเป็นโปรโมชั่นแต่ละช่วงเวลาณเวลานั้นๆนะคะสำหรับวันนี้กิ๊กลาไปก่อนค่ะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ